ออกล่าบ้าเดาสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดข้าวสวยชัยภูมินะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาล่า พวกเสื้อกันหนาวพวกสเวตเตอร์นะฮะวันนี้เราจะเอาแค่เสื้อกันหนาวแล้วก็สเวตเตอร์อย่างเดียว นะครับไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เสื้อเด็ดๆอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวตามไปดูลุย โอเคเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูรอบๆร้านนะครับ ไม่รู้ว่าร้านไหนเขาลงของใหม่พวกนั้นแต่ส่วนใหญ่ พวกหน้าหนาวเนี่ยเขาจะลงแบบพวกเสื้อกันหนาวเยอะมาก ไม่รู้ว่าเราจะได้จากร้านไหนนะเดี๋ยวพาไปดูทีละร้านแล้วกันนะครับ นี่สังเกตว่า เห็นผ้ายับยับแสดงว่ามีการลงใหม่เกิดขึ้น พามาดูร้านนี้กัน ร้านนี้บ้าง LG ยังไม่ค่อยมีอะไร ติดเสื้อวงมาทีนี่ทาเลยนะนี่ลงใหม่ ยังไม่ติดป้ายราคาด้วย น่าจะไม่เกิน150ดูต่อนะครับนี่งานการ์ตูน นี่ลงใหม่ๆเลย <laughs> กลิ่นกระสอบนี่ยังอยู่เลยนะ ใครที่เปิดกระสอบน่าจะชินกับ กลิ่นกระสอบนะ
ลิ้นละ ก็20
โกโปร
ต้องไปกิน เมื่อมาน้ำผมมาค่ะไปกินข้าวอยู่ ต้องให้เขามาดู
ดูนะฮะจะมีอะไรเด็ดๆแนวนี้
โทษนะคะ
ครับ
กินเสร็จยัง
หินยาง ดูต่อ ยาวๆไปฮะ นี่ RVCA น่าจะ L เอาไปใส่ได้นะเนี่ยหลายพวกแบรนด์สเก็ตนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง ชมพร้อมกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูยาวๆนะครับ เมื่อกี้ป้าเขาบอกราวนี้120 บาท แม็ก ใหม่ๆ ยังไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวพามาดูร้านนี้ นี่เลย120 บาท เปิดใหม่นะครับเนี่ยนี่สองราวนี้ไปดูกัน โซจา นี่น่าจะแบบพวก feel แบบลาสตา แบทแมนโอ้โหเสื้อดีๆเพียบเลย สวยๆเลยนะครับเนี่ยใหม่ๆ120 บาท คุ้มนะ กลิ่นนี่แบบ กลิ่นของใหม่ <laughs> กลิ่นกระสอบ ไปดูกันดูกัน จะได้อะไรบ้างจากราวนี้ เนี่ยนึกว่าสโนว์พีค ไปดูต่อ นี่แคท อุ้ยใหม่ๆ ใครเอาไปทำต่อก็ มาได้นะครับ ของเพิ่งเปิดนะแต่ลงคลิปไปผมว่าของอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ <laughs> เพราะว่าวันนี้เพิ่งเปิดใหม่ ชิ่ง อุ้ยอันนี้แวน เนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากครับซื้อไปใส่เล่นได้นะ พวกแวนนี่นะ อุ้ยแบรนด์สเก็ตเพียบ นะดูกันนะครับถ้าใครใกล้ๆก็เชิญมาได้ นี่กรันสไตล์ นะช่วงนี้เขาจะลงแบบพวก เสื้อกันหนาวเยอะมากเพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะ ลมหนาวมาแล้ว ผมก็เลยต้องหาเสื้อกันหนาวไว้ก่อน อันเดอร์ ดูว่าจะมีเสื้อวงมาป่ะ บลู มาแล้วนี่ไงครับ พารามอ เสื้อวงฮูด นี่มาจนได้ น่าจะ120นะตัวนี้นะ ผมจัดตัวนี้ไป1ตัว พารามอฮะ จัดไป นี่ได้มาแล้ว1ตัว ขอแค่เป็นฮูดวงนะวันนี้นะเอาหมดนะ เอาไปก่อน ขายได้ไม่ได้ไม่รู้ <laughs> นะชุดที่แล้วนะลงไปยังขายไม่ได้เลยนะใครอยากได้เสื้อก็ตามไปอุดหนุนได้นะใน IG นะ ยังขายไม่ออกสักตัวเลยนี่ซื้อเข้าอีกแล้ว120 บาท ไม่ถนัด Primitive ดราก้อนบอล อ้าวสุดยอด แจ่มเลยฮะตัวนี้ รู้แต่เสื้อขึ้นขนไปหน่อย อ้าวจัดตัวนี้เป็นหนึ่งตัวครับ Primitive Dragon Ball จัดไป อู้ สองตัว แล้วนะฮะเรานี้เราได้ไป2ตัว นี่ได้แล้ว Primitive Dragon Ball แล้วก็ พารามอ โอเคเรามาดูราวนี้สักราวนะครับเพราะว่านี่เป็นร้านเดียวกัน นี่ร้านแรกเราได้มา2ตัวแล้วมาดูราวนี้ วัดดวง ไปจัดไป ดูซิจะมีอะไรเจ๋งๆหรือเปล่าผมว่ามีของเด็ดๆเพียบ <laughs> นะฮะ วงหนึ่งสเก็ตหนึ่งมา จัดไป ก่อนไปคิดตังค์นะครับ ใครที่สนใจตัวไหนที่ผมไม่ได้หยิบก็ตามมาได้นะฮะ ไปต่อไปกันต่อ EP นี้มีแต่สเวตเตอร์นะฮะบอกเลยนะฮะไม่มีเสื้อยืด หาแต่สเวตเตอร์เสื้อกันหนาวอย่างเดียว ต้อนรับฤดูหนาว วันที่ถ่ายทำสนูปี้ Under Armour สภาพใหม่ๆทั้งนั้นนี่บาร์บี้นะฮะ แท้นะเนี่ยงานป้ายบาร์บี้ เฮ้ย อุ้ย 100 100 ครับงานป้ายนั่นไง เย XL ด้วย คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ผมอิน The 100 มากดูจากเสื้อที่ใส่มา นี่ The 100 นะฮะ <laughs> เลยผมใส่ The 100 ว่ะ XL ด้วยงานป้ายด้วย โหใส่ 100 ได้ 100 เจ๋งเลย เอาตัวนี้ไปหนึ่งตัว ใสดีโอ้ยลายสวย สีเหลือง เอาจัดตัวนี้ไปหนึ่งตัวครับลุย100 บาทโอ้โหท่วมนะฮะวันนี้ ไปพอแล้วผมไม่เอาอะไรแล้ว ไปจ่ายตังค์ครับ นี่ The 100 ไปขออนุญาตไปจ่ายตังค์กันครับเดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ นี่นะฮะได้มาแล้ว3ตัวนะครับก็จะเป็น The 100 แล้วก็ Primitive Dragon Ball แล้วก็ Paramore นะฮะครบเลยสเก็ตวง บอกเลยว่าใครมาช่วงนี้นี่เสื้อลงใหม่เพียบนะครับร้านนี้เขาก็ลงใหม่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวพาไปดูร้านต่อไปครับเราจะได้อะไรอีกหรือเปล่า นะลุย เดี๋ยวพามาดูราวนี้กัน85 บาท คุ้มนะใครอยากได้ตัวไหนก็ตามมาเอาเอง สับเป็น guideline เฉยดูซิว่าผมจะได้อะไรไปลุ้นพร้อมกัน ลายมันดีว่ะ ผ้าหนามาก ดูกันนะครับ Star Wars ให้ดูแบบเพลินๆนะฮะถือว่า ไม่อยากได้อะไรแล้ว <laughs> เพราะว่าได้ไปแล้ว แล้วก็ตังค์ก็จะหมดแล้ว เล็กเลส ดูไปยาวๆนะสำหรับเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาว ปกติร้านอื่นจะแบบ120นี่เขาใครก็ไม่รู้นะ เฟรนแฮมตัน ไซส์ M อยากได้ก็ตามมาเอา <laughs> ผมให้ดูยาวๆ นึกว่า ไอ้นี่แวนนะ แวนผู้หญิง มาดูอีกสักราว นี่ราวนี้ Calvin Klein เขาลงของกันแบบฉ่ำมาก อยากให้ทุกคนได้มานะครับตลาดข้าวสวยชัยภูมิ ใครอยู่ใกล้ๆก็ตามมาได้นะครับ นี่การ์ตูน เพียบเลยเอาไปทำต่อได้นะถ้าใครมีฐานลูกค้า นี่ก็สวยนี่เป็นงานพวก H&M งานแฟชั่นนะ เฮ้ย ดูว่าผมเจออะไรอีกแล้ว เฮ้ยวันนี้มันวัน The 100 หรือไงวะเนี่ย นี่อันนี้เป็น hood zip ใส่ XL โอ้สเวตเตอร์ hood zip โอ้ ไหนๆมันมา The 100 แล้วอ่ะ ก็ต้องจัดครับ นี่เลย จัดไป1ตัววันนี้ได้ 100 2ตัวแล้ว โอ้เจ๋งจัดไป สับไปดูอีกดูซิจะมีอะไรเปล่า นี่อะไรน่ารักน่ารัก เออตั้น นี่สวยนะแบรนด์พวกเดินป่านะ นี่หน้าหนาว เอาไปใส่ได้ ส่วนผมท่วมนะครับวันนี้ โอเค หมดแล้ว อ่ะ เราได้ตัวนี้มา1ตัว เป็น The 100 Sweater แล้วก็เป็น Hood แล้วก็เป็นซิป ไซส์ XL นี่เลย งานป้าย จัดไปตัวนี้เดี๋ยวไปคิดตังค์ครับ ได้มาแล้ว The 100 อีก1ตัว <laughs> โอ้โห วันนี้แบบออกแต่แบรนด์นี้เลยนะ ได้2ตัวแล้ว วันนี้ติดแบรนด์สเก็ตนะครับ3ตัวเลย แล้วก็ติดวงมา1ตัว โอ้ ถือว่าประทับใจนะ แต่ตอนนี้ก็จะกำลังจะกลับแล้ว เพราะว่าเราได้มาแล้วนะ ของที่ต้องการ นี่ อันนี้น่าจะเก็บไว้ใส่เองนะครับ ได้เดี๋ยวมันมีอีกประมาณ2ล้านนะ เดี๋ยวลองไปสับให้ดูนะ ผมคงจะ ถ้ามันไม่ใช่เสื้อวงผมจะไม่เอานะ เดี๋ยวผมจะลองสับให้ทุกคนดูแล้วกันนะฮะ เผื่อใครชอบ แล้วก็สนใจ เผื่อจะอยากมาสับกัน โอเค ไป 120เนี่ยแสดงว่าเขาเพิ่งลงของใหม่ นี่เป็นกระสอบญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์พวกนี้ติดมานะ อาดิดาส นี่ ตัดดอก ตัดดอก ใครชอบคนไหนก็มาเอาเองนะ ผมท่วมแล้ว เนี่ยนี่ผมสับให้ดูเฉยๆ <laughs> นี่ดูนะ ใครชอบแบรนด์ไหน ก็จะติดพวกแบรนด์ พวกเลอค็อก นี่มีดิกกี้ นี่ประมาณนี้ Pink Panther อันนี้สวย ขนแบบเป็น fur อะ Pink Panther นะ ของแท้นะเนี่ย สภาพดีด้วย ใครชอบก็ตามมาเอาเอง นี่เคส งานป้าย เสื้อสวยๆเพียบเลย นี่ วันนี้แบบละลายซับผมมากนะวันนี้ <laughs> อันนี้รีวาย Off-White ป่ะ เป็นป้ายจีนนะ ไม่น่าใช่ของแท้ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นผ้าโพลี แต่ลายสวยนะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ พีนัท National Geographic แท้ปลอมไปดูกันเอาเอง <laughs> อุ้ย มิกกี้ตัวนี้สวย งานป้ายนะ มิกกี้เมาส์ ลายขวาง อยากได้ก็ตามมาเอาเอง ให้ดูยาวๆนะครับวันนี้นี่โอเค หมดแล้วเดี๋ยวพาไปร้านต่อไป มาดูร้านนี้120เปิดมาก็เจอเลยซานตาครูซ ไซส์เล็กจัดนะฮะใส่ไม่ได้นะ ใครเอาก็ตามมาเอาเองนะ ให้ดูเฉยๆ อากาศครึ้มแล้วนะเนี่ยนี่หนาวแล้ว ลมเย็นเริ่มมาเนี่ยแต่ผมมีเสื้อใส่แล้ว <laughs> โอเคไปดูเรื่อยๆ Hollister งานปักนะครับมิชิแกน อุ้ยซูยอร์ก ซูยอร์กลายนี้ก็สวยนะ แต่มันจะติดไซส์เล็กไปหน่อยอะ โอ้งานปักด้วย โอ้ถ้าเป็น XL นี่ เผลอๆจะโดนผมด้วยเนี่ย แต่มันเป็นไซส์เล็กนะผมเลยผ่านก่อน คล้ายๆ My Hero <laughs> ไนกี้ โอ้ ถ้ามี10,000ก็หมด10,000นะครับวันนี้ บอกเลยมีตัวอยากได้เพียบเลย นะใครมาจับไปทำต่อก็ มาเองอันนี้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆ หมดแล้วไปเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านสุดท้ายนะครับมีอยู่ร้านหนึ่งไปลุยอ๋ออันนี้จะเป็น250ดูงานหัว250บ้าง ร้านสุดท้าย ลุย เอ้ย Billabong Billabong มีตรงสายใครไหมมาเอาเองนะ Billabong พวก Quiksilver นะถ้าเป็นงานป้ายนี่ขายได้ง่ายมากช่วงนี้นะ นี่มี Rolling Stone แต่ไม่ใช่แนวผมว่ะ ลายมันๆสวยๆ นี่เขาคัดเกรดไว้แล้วนะฮะ250 บาทน่าจะเป็นหัวของเขาแล้วแหละนี่ Rick and Morty Jordan นี่ North Face เฮ้ยนี่เทศกาลดนตรี Wacken ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ แม่ง wacken.com เทศกาลดนตรีเมทัลของเยอรมันนะฮะ Wacken Tour นี่เทศกาล Wacken 2019 แต่ผมไม่เอา เพราะว่างบหมด <laughs> ผมได้ของที่ต้องการแล้วนะฮะใครอยากได้ก็ตามมาเอาเด้ออันนี้ฟิล่า อันนี้อะไรไม่รู้ สปอนบ๊อบ ไซส์ M นะครับ งานป้าย Nickelodeon Billabong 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 นี่ เด็กนรกนะฮะ เด็กนรก มีคนเก็บสายนี้เหมือนกันเด้อสกรีนแขนด้วยนะฮะ งานเด็กนรกนะ อู้แต่ราคา นี่ใครตรงสายก็ตามมาเอาเลย ใครเก็บสายนี้อยู่ลุยได้เลย ตลาดข้าวสวย ร้านริม ร้านพี่คนนี้ของดีนะฮะ เคยได้ของเยอะเหมือนกัน นี่น่าจะเป็นหัวของเขา นี่ใครอยากได้มาเอาเลย ตัวนี้เด็ดสุดผมว่าในราวนี้ โอเค ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ดูนะว่าเราได้อะไรบ้าง จากตลาดข้าวสวยวันนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะว่าเราได้อะไรบ้างจากตลาดข้าวสวยวันนี้นะฮะ EP นี้ผมให้ชื่อว่าล่าเสื้อกันหนาวที่ตลาดข้าวสวย เป็นไง เข้าตีมไหมวันนี้พามาดูพวกสเวตเตอร์ พวกเสื้อกันหนาวอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละตัวลุย เริ่มต้นตัวที่หนึ่ง เราได้เป็นตัวนี้ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็น hoodie นะครับ แล้วก็ hood ซิปวง Paramore นะฮะ สาย emo นะฮะ นี่นะ ใครที่แฟนพันธุ์แท้ Paramore นี่มาจัดได้ ตัวนี้น่าเป็นไซส์ L นะ นี่เลยนะครับ สกรีน Paramore จัดไปเสื้อวงหนึ่งตัวสำหรับวันนี้แจมตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ นี่ได้มาจากร้านเดียวกัน ตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เป็น Primitive Dragon Ball นะครับ Primitive เป็นแบรนด์สเก็ตบอร์ดนะครับ นี่เขาจะชอบทำร่วมกับอื่นๆมากมายนะครับ นี่มีซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ทำร่วมกับ Dragon Ball นะ อันนี้ถือว่าเด็ดเลยผมชอบเลยนะฮะสำหรับแบรนด์ Primitive แบรนด์นี้นะ นี่ Dragon Ball สวยด้วย ไซส์ดีด้วย นี่สกรีนแขนเหลืองน้ำเงินนี่ผมชอบมากนะฮะวันนี้ออกแต่สีเหลืองอย่างเดียวเลยนะนี่นะครับ Primitive Dragon Ball นะ ตัวนี้แจ่ม แล้วก็สีเหลืองอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ <laughs> วันนี้ออกแต่สีเหลืองนะฮะนี่เลย The 100 นะฮะ วันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ The 100 นะ นี่ใส่ The 100 มา แล้วก็ได้ The 100 ตัวนี้ นี่งานป้าย นี่แบบนี้เลย XL ไซส์หล่อ สกรีนแบบง่ายๆ แล้วก็ด้านหลังเป็นลายดอกไม้นะงาน art แจ่มมากนะครับ ตัวนี้ The 100 นี่แล้วต่อไปเราได้มาเป็นตัวนี้ บอกเลยว่าปรากฏการณ์ The 100 The 100 Hood นะครับ แล้วก็เป็นซิปหน้านะครับตำหนิคือมันจะมีพวกเชือกร้อย hood มันไม่มีนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะ ตัวนี้ผมน่าจะเก็บไว้ใส่เอง The 100 นี่ก็ The 100 เรียบง่ายนะครับ ใครที่สาย นี่น่าจะชอบนะฮะ นี่ The 100 มีปรากฏการณ์ The 100 <laughs> ใส่ The 100 ไล่ล่าได้ The 100 2 ตัว นี่เลยแจมนะครับ นี่เลย 85 บาทนะฮะ ตัวนี้ถูกมาก คุ้มมาก โอเค ทีนี้นะครับ นี่ก็คือเสื้อทั้งหมดของเราที่เราได้มาวันนี้นะครับ 1 2 3 4 ได้มา 4 ตัวนะครับ วง 1 แล้วก็เป็นแบรนด์อีก 3 นะครับ แจ่มมาก โอเค สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ของเราด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ส่วน EP หน้าผมจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามรับชมนะครับ ส่วน EP นี้ไปละ เจอกัน